ระเบิดตกท่อครับ
ครับ โอ้ยสามเลยเหรอ
การแตกหนึ่งครับ
พอพอจะออก อ๋ออะไรเหรอ
เอาตีเลยนะพี่
ได้ได้ เอ้าไอ้เหี้ยมง ท่อจะออกท่อจะออก
อืม เหล็กหนึ่งพี่ทอ โอ้สองเลยตัวสีเหลือง
เฮ้ย
ยาดันพี่ยาดัน
เราก็นึกว่าหนึ่งเราก็จะเดินเข้าแล้ว
และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Bullet Angel นะครับผมแนะนำร้านนี้เลยครับ Super Special Shop นะครับเป็นเพจเติมเกม Bullet Angel ราคาถูกอ่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้รับเติมแค่ Bullet Angel นะเกมอื่นก็รับเติมนะ พับ จี พับ จี ไส้กรอก Free Fire อาร์ วี อะไรพวกนี้รับเติมหมดเลยนะทุกคนปลอดภัยด้วยใช้แค่ ยู ไอ ดี นะครับถ้าใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปไปได้เลยนะครับทักไปเลยนะแป๊บเดียวตอบไวมากนะครับผม
Okay, move out.
เดี๋ยวผมดักบีให้พี่ไม่ให้บีออกไปยิง โอ้ยสามเลยเหรอ
การแตกหนึ่งครับ
พอพอจะออก อ๋ออะไรเหรอ
เอาตีเลยนะพี่
พ่อโคตรซากเลย
บีเขาได้ มีเยอะตัวพี่
Flashbang.
โอ้ยไม่เก็บห้าเก็บเก็บห้า
Destroy the target.
เฮ้ยวันนี้มันเอาจังวะ Scouzer มันเอาจังวะ ท่อแตกหนึ่ง
โอ้
แตกหนึ่งครับ
กลางหนึ่งนะกลางหนึ่งนะ เฮ้ยหลังเข้าอีเวน เอ้ยไม่มีคนดูเอยาวสัตว์
Bomb has been planted.
ตัวนี้ล่าสุดยิงผมอยู่ยิงผมอยู่กลางอยู่อยู่บีแล้วอยู่ในบีแล้ว เฮ้ยระวังมันแก้ระวังมันแก้ด้วย ระเบิดระเบิดมียัดไปดิ เอาไอ้เหี้ย
เอา
อะไรวะ What the fuck เดือนนี้ต้องได้เสื้อแล้ว ได้อยู่แล้วแหละส่งขนาดนี้
Let's do this.
ไม่น่ามีใครไปแย่งนะ เออเจ้าน้อง
อืม
อ่ามึงได้กูรอบเดียวนั่นแหละไอ้เปรต
อ่า
พี่พี่บีออก บีออกบีเข้ากลางแล้วนะ
เอ้า
Mission failed.
ไอ้เหี้ยกูเอาคนเดียวอย่างนี้ก็ไม่ไหว ทีมกูไม่เอาเลยเลย ไอ้เหี้ย อย่างนี้ไม่ ได้
Defend the targets.
กูยิงไม่หมดไอ้เหี้ย
Go, go, go!
เหลือให้ซะเยอะเลย
เออ เจ็บ
อ่าท่อโดนท่อท่อสองท่อสอง โดนไปเยอะอยู่
ระเบิดตกท่อครับ
ครับ บีผมบีปล่อยบีเลยนะระเบิดตก
Bomb on the ground here.
ปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับ
มามามา
มันเมื่อกี้มันน่าจะเข้าบี
ช่วยท่อช่วยพ่อผมตัวหนึ่งมาช่วยท่อผมตัวหนึ่ง ไปอยู่ชิดซ้ายเนี่ยไปอยู่เนี่ยไปอยู่เนี่ยไปอยู่เนี่ย อ่านั่นแหละ
เฮ้ยเอยาวดันพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยแป๊บนึง ท่อยืนไว้นะ ระวังใต้เกิดกล้อง กล้องต้องไปอยู่แหลมเอออยู่นั่นก็ได้ ผมช่วยท่อยิงฟรีแน่ตรงนั้นอะตรงซ้ายอะยิงฟรีอยู่แล้วเพราะมันต้องเห็นผมก่อน
ท่อท่อเอ้ยเอยาวเอยาวมา ควันขาวแล้ว
ตายกล้อง กล้องดูใต้เกิดกับยาวนะ
ครับผม
โอ้ยอยู่กับผมอยู่ในท่อ
ผมไปไหมพี่
ไม่ต้องครับไม่ต้องรอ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  รอที่เดิมมากล้อง
Flash bomb. Smoke.
น่าจะมาใต้เกิด แบตเข้าท่อมา
น่า
Mission success. Defend the targets.
เฮ้ยวันนี้ Scouzer มันเอาเนี่ย
Let's do this.
เอาจัดเลยอ่ะมันเอาจัดเอาจัดเอาจังเอาจริงเอาจัง
ปาระเบิดบี ผมไม่ไม่ ท่อขึ้นท่อขึ้น
ท่อแตกหนึ่งครับ
ท่อขึ้นอีกตัวพี่
เทียบกูเมาสโมก ท่อแตกสองครับ ลานบีตัวครับ
อ่าเล่นบีอะพี่
ยาว ยาวเงียบนะ
สโมกปิด
ที่เหลือน่าจะบีนะเดี๋ยวผมไปดูบีดูดูเอยาวกับท่อนั่นแหละ
ครับ
กล้องกล้องโฟกัสกลาง
อืม
ห้าโอ้ย
Bomb spotted.
ทำไมไม่ปล่อยให้เก็บห้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ตู้อยู่ไหน
อยู่นี่ครับ
เอ้ยพี่เข้าแคบ
เฮ้ย
Mission success.
เอา
ไอ้เหี้ยวันนี้มัน
อ่ะเฮ้ย
Defend the
อะไรกัน
เนี่ย
targets.
ครับเฮ้ยสิบหกตัวแล้วนะเฮ้ย
Okay, move out.
อ่าฮะ
ทำอะไรก็ดูด
อะไรครับนี่
ี ทำอะไรก็ดูดี
เอ้ยท่อโดนหกหนึ่งพี่น่าจะไม่ขึ้นน่าจะไม่ขึ้นไว้ ทางขึ้นข้อท่อมีแน่นอน
เมื่อกี้ผมแวบไปดูแล้วมันถอยไปแล้ว พอขึ้นพอลงไปแล้ว
โดนยี่สิบสี่พี่โดนยี่สิบสี่ตัวที่จะขึ้น
แบบแบบ ผมทราบผมถอยมาเต้น
ท่อแตกหนึ่ง
วันนี้อย่างเอาอืม
ผมเจ็บมาก
ชื่อแคนเต็มเต็มพี่ชื่อว่าอะไรชื่อแคนว่ากุชชี่แก๊งอีสปอร์ต วันนี้อย่างเอาอืมแต่ไม่ได้เก็บห้าทีเฉียวอยู่นั่น
เอาเข้าพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วพี่ท่อขึ้นแล้วนะ
ขอไว้ขอไว้ขอไว้ ขอไว้นั่นแหละ
เรือตัวพี่เรือตัว
มันยิงหัวแล้วผมโดนเก้าแปดแต่มัน
Bomb on the ground here.
ไม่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  อ่าแม็กหมดแล้วเสร็จกูทีนี้
เจ็บพี่เจ็บเจ็บ
อ่าแม็กหมดแล้วเสร็จกู บีซ่าเพื่อนบอกบีซ่า
Defend the targets.
หกโมงเช้า
ตอนนี้
พระมาพี่ยังไม่ตื่น
Go, go, go!
ทุกคนว่าจะยี่สิบคิวไหมอ่ะ
ท่อหนึ่งพี่ท่อหนึ่ง
ครับ
โอ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่
กลางแตกเหรอ
ครับ
บีก็แตก
มัน
กลางแตกหนึ่ง ไม่ใช่กลางพูดผิด
ท่อหน้าลงตัก เมื่อกี้ท่อจะขึ้นสอง
โอ้ยยัดลูก ไอไอเราก็มันไอเราก็มั่นหน้า
เอ้า
ไอเราก็มั่นหน้าฝีมือจัดเลย
Mission failed. Defend the target.
ยืนวัดกับมันใหญ่เลยตรงท่อ
Planted. Let's do this.
<laughs>
ไอ้เหี้ยสี่สี่ไม่นะเราจะไม่แพ้
ท่อไม่มีเลย ตัวดักไม่ได้
ท่อแตกไอ้กลางแตก
ผมว่าเล่นดีอ่ะ ผมโฟกัส
ระเบิดตกกลางนะ ที่ผมยิงอ่ะตัวที่ผมยิงอ่ะระเบิดตก
มีเข้ามีเข้า
โอ้โหเจ็บเลยผม กลางตัวนึงกลางตัวนึง สองคู่อะ สวย ไปกลางเลย
กลางหนึ่งก็บีหนึ่ง
อยู่ไหน
อันวีพี่น่าจะ
บีบีบี
Bomb spotted.
นี่ใช่ปะ โอ้โหแม่งให้กูนัดเดียว
โอ้โห นัดเดียว
เอ้ยชนะเว้ยใสๆโหยี่สิบเอ็ดตัว ยี่สิบเอ็ดตัวเฮีย
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ความภาคภูมิใจของหมู่บ้าน <laughs> อยู่อยู่ลานบีครับอยู่ลานบีระเบิดตกลานบีครับไปคุมลานบีไว้เลย เออ เออ bomb drop ด้วยเชื่อกูจะบอกว่าอะไรดีวะเนี่ย อ่านั่นแหละเฮ้ยมันเก็บระเบิดไปแล้วมันเก็บระเบิดไปแล้วนะ
ยังพี่ยังยังยัง
อ๋อยังเหรอเอ้ยอย่างนี้ระวังกลางยิง ไม่ปลอดภัยตรงนี้ไม่ปลอดภัย มันระเบิดมาจากไหนอะ
ตรงนี้พี่ตรงนี้
สู้ๆนะค่ะเคยเล่นด้วยกันอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนโหตานี้ เป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้านจริงๆอะ โฟกัสนี่ไง
กลางกลางกลาง นั่นไง ไอ้หน้าต่าง
เห็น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 พี่เห็นเห็นมันอยู่
บวกยี่สิบเอ็ดตัวรอเลยแล้วกัน ห้าสิบสาม
โอ้โห
Mission failed.
<laughs>
สวยถ้าชนะชนะในคลิปนี้สวยเลย
ไม่เป็นไรแพ้ก็ได้สวยเหมือนกัน ยิงขนาดนี้ ต้องสวยแล้วแหละ ยิงแบบวัวตายควายตะลึง กูลบแปดวัดเต่าฟักบวกให้กูเถอะ กูยิงขนาดนี้ล่ะ ไอเวน
ยังจะลบให้อีกเหรอ
ยังจะลบกูอีกเหรอ